ยิ่งเวลาผ่านไปการค้นพบทางโบราณคดีทั่วโลกก็ได้เจอสิ่งอันน่าทึ่งเยอะแยะมากมายชิ้นสองชิ้นหลายชิ้นบ้างแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือแม้แต่อารยธรรมเก่าแก่ก็ถูกตีแผ่ให้คนทั่วโลกได้เห็นซึ่งแต่ละอย่างที่ค้นพบนะครับก็มีตั้งแต่10 ปีหมื่นปีแสนปีนู่นน่ะได้สร้างความประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้แน่นอนล่ะครับว่าจะมีวัตถุอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้าพร้อมจะไปรับชมความมันก็ไปลุยกันดีกว่า Let's go โอ้โหไม่รู้เสียงฝนเข้ามาหรือเปล่านะครับเนื่องจากภาคตอนฝนตกถ้าหากเข้าขออภัยด้วย ถ้าหากตัวคุณเองเป็นคนชอบเดินป่าเดินไปเดินมากลับพบว่ามีบางอย่างแปลกๆได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่โชว์ให้เห็นกำแพงยักษ์ที่มีความสูงกว่า 25 เมตรตั้งตระหง่านหนาแน่นอยู่กลางป่าแถมยังปกคลุมด้วยผ้าใบที่มีลวดลายเป็นต้นไม้เพื่ออำพรางถ้าหากมองมาแต่ไกลยังไงก็เนียนไว้หลบหลีกสายตาของผู้ที่มาพบเจอเหอยังไม่มีความจริงถูกเปิดเผยเด้อว่าใครกันแน่ที่มาสร้างกำแพงยักษ์นี้เป็นความลึกลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยมันอาจเป็นสถานที่ทางการทหารหรือที่หลบซ่อนตัวของนักการเมืองขนาดลงทุนไปถามคนในพื้นที่แล้วแต่ก็ได้กินแห้วกลับมาเนื่องจากว่าไม่มีใครปริปากพูดซักกับคน ลึกลงไปในคาซัคสถานได้มีกลุ่มนักเดินป่าทะยานหลงเข้ามาพร้อมกับต้องร้องไอ้หยาเมื่อเจอสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เด่นเห็นมาแต่ไกลดูแล้วเทียบกับตึกไม่ต่ำกว่า30 ชั้นน่ะความจริงแล้วนะครับที่นี่ก็คือไบโคนอลคอสโมโดมเป็นท่าอากาศยานแห่งแรกของโลกเป็นฐานปล่อยนำส่งดาวเทียมนักบินอวกาศรวมถึงภารกิจต่างๆเป็นของรัสเซียและก็อเมริกาดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ในตำนานเลยทุกคนด้านในยังคงมีจรวดอยู่ดูสิครับยังเหมือนใช้งานได้ดีซึ่งมีความสูงที่น่าตกใจเกือบ60 เมตรครั้งหนึ่งมันเคยเป็นฐานปล่อยยานที่ทรงพลังสุดในโลกก็แน่นอนแหละครับมันเป็นที่แรกอะเนาะถือว่าเจ๋งสุดในยุคนั้นแล้วแถมภายในยังมีเครื่องบินขนาดใหญ่มหึมาอีกด้วยมีทั้งซากจรวดอะไรเยอะแยะไปหมดมันช่างน่าเสียดายจริงๆที่ถูกปล่อยร้างไว้เช่นนี้ทุกอย่างก็เสื่อมสลายลงตามกาลเวลา ในหนองน้ำแข็งที่เย็นละเยือกเหล่าทีมงานนักค้นหาก็ได้ทำการค้นพบบางสิ่งที่เป็นสิ่งตกทอดมาจากสงครามโลกครั้งที่2มันถูกห่อเก็บไว้เป็นอย่างดีแช่ในความเย็นมานานหลายทศวรรษนั่นก็คือเหล่ากระสุนนั่นเองละเลงมีตั้งแต่ปืนพกไล่ยาวไปจนถึงกระสุนปืนใหญ่บางกล่องบางซองสภาพนี้ใหม่กิ๊บแถมมันยังอาจใช้งานได้กระสุนบางอย่างก็ดูน่าตกใจทั้งใหญ่และเสี่ยงอันตรายอยู่เด้อต้องถือเป็นผู้ที่มีความรู้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเกิดบึ้มบั้มขึ้นมาไอ้หยาจะแย่เอาโดยกระสุนทุกชนิดนี้จะถูกปิดการใช้งานเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยก่อนจะส่งตัวไปตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ ชายฝั่งที่เงียบสงบที่หาดอันวาราโดโอ้โหมีเรือรัสเซียลึกลับที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ซึ่งมันใหญ่มองเห็นมาแต่ไกลเลยเป็นเรือสำราญนะครับที่สามารถรองรับลูกเรือได้มากถึง554 คนตอนที่เรือลำนี้มีชีวิตอยู่ด้านในมีทั้งโรงแรมหรูสิ่งอำนวยความสะดวกบันเทิงมากมายมันมีความยาวกว่า156 เมตรกว้าง22 เมตรช่างน่าเสียดายจริงๆเมื่อก่อนคงคึกคักและคึกคืนน่าดู คาดว่าสาเหตุเกิดจากพายุที่ทำให้เรือลำนี้ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้และได้กลายเป็นตำนานของเรือผีสิงชวนดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาเจอให้หลงไปนอนละเมอในเรือลำนี้มาหลายคนแล้วมันถือเป็นเสน่ห์ของชายฝั่งแห่งนี้เลยก็ว่าได้บางสิ่งบางอย่างก็คงใช้งานได้น่าเสียดายจริงๆถ้าหากวิ่งไปเอามาขายจะคุ้มไหมวะ นักดำน้ำไปสำรวจใต้ท้องทะเลแล้วก็เซไปเห็นซากเรือที่โคตรจะใหญ่พอหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับผลปรากฏว่าเป็นเรือขนส่งสินค้าของอังกฤษที่ขีดจมลงไปในช่วงสงครามมันถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับของเยอรมันบึ้มใส่เมื่อช่วงปี 1941 พอจมลงแล้วกาลเวลาผ่านไปมันก็ได้ถูกอนุรักษ์และเก็บไว้ใต้น้ำทุกอย่างยังถือว่าดูสมบูรณ์ด้วยขนาดเรือที่ยาวกว่า 126 เมตรมันเลยเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ใต้น้ำเลยก็ว่าได้ให้กลุ่มนักดำน้ำสามารถมาดำสำรวจด้านในยังมีของมีค่ามากมายไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รวมไปถึงรถหุ้มเกราะจักรยานยนต์ปืนมีเป็นร้อยกระสุนมีทุกแบบแม้แต่กระทั่งหัวรถจักรขนาดใหญ่มันก็มี เหตุการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับถือเป็นสวรรค์ของคนรักรถยุคคลาสสิกในชนบทของรัฐแมริแลนด์เจ้าของคลิปได้ไปเจอกับขุมสมบัตินั่นก็คือรถยนต์ที่ถือว่าโดดเด่นในสมัยก่อนซุปเปอร์คาร์ก็มีเด้อเหอจอดเรียงรายนับคันไม่ถ้วนน่ะพอเขายิ่งเดินเข้าไปก็มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นเต็มไปด้วยซากรถที่ถือว่าฮอตฮิตมากถ้าหากย้อนไปในสมัยก่อนน่ะรถในนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงทศวรรษปี 1950 เหมือนกับว่าใครก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แต่ไม่รู้ว่าจิกออกมาได้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่โดนสาวตามตัวถูกจับไปเสียก่อนถึงแม้บางคันจะมีสนิมขึ้นแต่ถ้าหากเจอช่างเก่งก็สามารถปลุกให้ฟื้นได้บางทีที่ของมันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้หากนำไปขัดสีฉวีวรรณใหม่นำไปตั้งโชว์จะแสดงก็จะดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสื่อมโทรมตามกาลเวลา ท่ามกลางแม่น้ำในพื้นที่ห่างไกลสังเกตหน้าผาหินขวามือนั่นไหมได้มีการค้นพบอันน่าทึ่งที่นี่เกี่ยวกับวิวัฒนาการความฉลาดเฉลี่ยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์คาดว่าสิ่งเหล่านี้มีอายุกว่า 16,000 ปีเป็นงานแกะสลักลงบนหินที่มีความพิถีพิถันทุกห้องมีการแกะหมดเลยแถมมีเตาผิงเสียด้วยเป็นงานประดิษฐ์ที่ใช้เครื่องมือดั้งเดิมแต่สิ่งที่ทำเอานักวิทยาศาสตร์นะครับสงสัยว่าที่พักพิงโบราณจุดนี้รอดมันได้อย่างไรเป็นหมื่นปีอะทั้งโดนแดดฝนลมหนาวถือเป็นความสามารถทางสถาปัตยกรรมอันซับซ้อนของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเป็นหมื่นปีแน่นอนนะครับพอมาเจอแล้วก็คงต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเพื่อจะได้มีเอาไว้ให้ลูกหลานดูสืบต่อไป ทีมนักสำรวจใต้ดินขุดลงไปไม่ได้เจอหินเด้อแต่ว่าเจอเหล็กไปเจอกับฝาโลหะถือว่าขนาดใหญ่อยู่ก็อยากจะรู้นะว่าด้านในมีอะไรตอกไปตอกมาเอ้าดึงฝาออกไม่ได้จึงไปหาพึ่งรถไถสบายใจกว่าพอเปิดฝาออกมาไอ้ยานี่มันขุมสมบัตินี่หว่าเฮ้ยมีบรรจุภัณฑ์เงินทองคำอะไรไม่รู้เพียบเลยเครื่องประดับอัญมณีเหรียญโบราณดูท่าน่าจะอยู่มานานหลายศตวรรษแล้วว่ะจึงส่งไปเก็บอนุรักษ์ไว้มีหลายสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าสิ่งที่ถูกค้นหาเจอนี้ไม่ใช่ของธรรมดาแต่เป็นแหล่งสมบัติอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนเอาไว้แบบตั้งใจซ่อนปกป้องไว้เลยอะดูจากกว่าจะเปิดออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายถือเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในช่วงเวลานั้นแล้ว ฝรั่งคนไหนออกมาหากบหาเขียดยามกลางคืนได้ตาตื่นแน่ถ้าส่องหม้อไฟไปเจอรถขุดขนาดใหญ่มองไกลๆนึกว่าปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอย่างชัดเจนในความมืดมิดเรียกได้ว่าเมื่อก่อนนี้นะครับรถขุดนี้ถือว่าโนหนึ่งแต่ตะลึงเนื่องจากว่าใช้งานมานานหลายสิบปีก็เอามาจอดทิ้งเป็นเศษเหล็กแบบนี้แหละถูกปล่อยร้างผุพังตามกาลเวลาไอ้หยาถ้าหากอยู่ที่ไทยนะ โดนงัดโดนแงะไปทีละชิ้นจนไม่เหลือแน่นอนแม่บางออนเอาไปขายเศษเหล็กได้ราคาดีเลยเจ้านี่มีความสูงใหญ่กว่า30เมตรความยาวจากหัวจดหาง120เมตรถ้าคนไทยมาเจอบอกว่าเป็ดชัวป้าบซึ่งถือเป็นโครงสร้างใหญ่มหึมาด้วยน้ำหนักกว่า 1,980 ตันคุณฟังไม่ผิดนะครับเกือบ 2,000 ตันน่ะโหจะว่าไปถ้าหากเอาไปขายจริงๆเฉลี่ยตีไปโลละ20 บาทมันก็ถือว่ายังมีมูลค่าอยู่เด้ออย่างน้อยๆก็ได้10 ล้านอัพแน่นอน ทะเลชายฝั่งโครเอเชียเห็นแล้วไม่เพียงนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันใสๆทำให้พบสิ่งต่างๆด้านล่างได้ง่ายมองลงไปลึกอย่างไกลก็มองเห็นชัดเจนและนี่ก็คือเครื่องบินที่เป็นสิ่งเตือนใจสำหรับใครหลายคนของสงครามโลกครั้งที่2เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดป้อมปราการ B7 สภาพโดยรวมยังดูสมบูรณ์ในระดับความลึกลงไป72 เมตรถือเป็นการสำรวจค้นพบที่ไม่ยากเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่ารายงานข่าวทราบได้ไงว่าคนขับนั้นสามารถรอดออกมาได้เนื่องด้วยสาเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องมันได้กลายเป็นแคปซูลกาลเวลาใต้น้ำว่ากันว่าก่อนจะจมลอยอยู่บนผิวน้ำนาน 20 นาทีซึ่งหมายความว่าทำให้นักบินนะครับสามารถหนีได้ก็ถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่อยู่ บนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของเกาะฮอกไกโดโอ้โหได้มีบังเกอร์คอนกรีตขนาดใหญ่ มันโผล่ออกมาจากชั้นดินที่โดนกระแสน้ำเซาะนั่นเองถ้ามองจากมุมนี้ก็เหมือนกับว่ามันลอยอยู่เป็นป้อมปืนปราการของกองทัพญี่ปุ่นตั้งแต่ในสมัยอดีตนู่นน่ะช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2เพื่อป้องกันการลุกรานของอเมริกามันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5 เมตรถ้าหากไม่โดนน้ำกัดเซาะแล้วก็ใครจะเชื่อว่าผืนแผ่นดินตรงนี้นะครับจะมีป้อมปราการขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ถือเป็นการค้นพบโดยบังเอิญที่ธรรมชาติได้เฉลยถ้าหากกระเสยเอามันขึ้นมาตั้งใหม่แน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายมันทั้งใหญ่แล้วก็หนัก เมื่อฝรั่งรายหนึ่งออกไปหากบให้เมียยามค่ำคืนแต่ถึงกับต้องตาตื่นเมื่อไปเจอโบสถ์เล็กในบริเวณป่าลึกสะอึกกะตี้แถวนี้ไม่เคยมาเสียด้วยจะร้องหาคนช่วยก็คงไม่ทันแล้วจึงตัดสินใจท่องพ่อแก้วแม่แก้วแล้วเดินเข้าไปขนลุกหลายๆเลยแต่ว่าใจยังสู้โบสถ์แห่งนี้มีโครงสร้างที่มหัศจรรย์น่าจะช่วงปลายศตวรรษที่ 12เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแต่น่าจะทิ้งมานานกว่า600 ปีแล้วก่อนจะถูกป่ายึดพื้นที่โดยรอบใครเคยเข้าไปต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากหันหลังวิ่งออกมาเร็วๆ นักตามล่าฟอสซิลได้เจอกับขุมสมบัติอันมีค่าที่ตามหากันมานานกว่า 30 ปีอยู่นี่นี่เองแถมมะเร็งเจอเยอะด้วยนั่นก็คือฟันของเมกาโลดอนเป็นชิ้นที่ดีสุดที่เคยค้นพบมาแล้วดูสมบูรณ์เกือบ 100% โดยพื้นที่แห่งนี้นะครับยังไม่เคยมีหน่วยไหนลงมาสำรวจเลยกลุ่มนี้แหละเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจอของดีเรียกได้ว่าเจอครบชุด17ซี่เจออย่างง่ายแทบไม่ต้องขุดสะดุดใช้เวลาเพียงแค่1สัปดาห์เองปกตินู่นแหละอยู่กันเป็นเดือน การที่เรือดำน้ำลำใหญ่ไปจอดนอนตายอยู่ใต้ผืนทะเลได้มีคนเซว่ายไปเจอตีใต้ผืนน้ำลึกของปาปัวนิวกินีได้พบเจอซากเรือดำน้ำลึกลับที่ถูกแช่มานานหลายศตวรรษตอนแรกก็ทำมาหลายคนตื่นตาตื่นใจว่ามันเป็นเรือดำน้ำของประเทศไหนกันแน่พอหลังจากสำรวจก็เจอคำตอบจนได้นั่นก็คือเรือดำน้ำของกองทัพออสเตรเลีย HMAS AE1 ที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ปี 1914 พร้อมกับลูกเรือ 35 นายซึ่งหายไปในระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในช่องแคบเซนต์จอร์จโดยซากเรือดังกล่าวนี้มันจมอยู่ในความลึกที่ 300 เมตรถือเป็นการไขปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่สุดของออสเตรเลียและได้มีการจัดทำพิธีรำลึกถึงลูกเรือที่เสียชีวิตไป สุสานหน้ากากกันแก๊สที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเป็นเศษซากที่ดูชวนน่าขนลุกมันถูกทิ้งไว้ในป่าเชอร์โนบิลพอดีนักเดินป่าไปเจอโดยบังเอิญนี่มันไม่ใช่แค่หลักพันชิ้นนะครับเนี่ยน่าจะเป็นแสนถึงล้านได้เลยมันน่าจะถูกกำจัดทิ้งหลังจากภัยพิบัติทางนิวเคลียร์ครั้งใหญ่แน่นอนนะครับต้องปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีคนที่เข้าไปต้อง save ตัวเองเป็นอย่างดีถึงแม้ระดับรังสีจะลดลงก็ตามแต่จะหามาไปกำจัดยังไงหมดวะเนี่ยคนที่เอามาทิ้งก็ไม่สลดสำนึกเลยส่วนแม่สาวคนนี้ก็ไปวิ่งเล่นไม่สนใจความปลอดภัย ใต้ภูเขาของสวิตเซอร์แลนด์ลึกลงไปในอุโมงค์หลายกิโลได้มีเรื่องแปลกประหลาดอยู่ด้านในนะครับเนื่องจากว่ามีรถเก่าโฟล์คสวาเกนคลาสสิกจอดขีดเรียงรายหลายสิบคันอยู่ด้านในไม่รู้ใครนะครับขับไปไว้ซึ่งสถานที่นี้ในสมัยก่อนมันเป็นเหมืองร้างเก่าที่ถูกปิดตัวลงมาแล้วนานกว่า 40 ปีรถแต่ละคันเต็มไปด้วยสนิมและก็ฝุ่นเรียงจอดกันทอดยาวไปถึงด้านในมองไปยังไงก็คล้ายกับพิพิธภัณฑ์เลยแหละเจ้าของน่าจะรวยเอาเรื่องเติบแต่ที่แปลกทำไมไม่เอาไปจอดข้างนอกดูแปลกๆน่าจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ แถวริมแม่น้ำเดลาแวร์ได้มีเรือถูกทิ้งร้างเป็นจำนวนมากทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ปล่อยไม่มีใครสนใจแต่ละลำราคานี่เทียบรถหรูได้เลยเด้อถึงแม้จะเป็นซากก็ยังคงขายได้ราคาดีแต่ทิ้งไว้อย่างนี้ก็กลายเป็นสุสานเรือไปเลยตีโดยพื้นที่แห่งนี้ในสมัยก่อนมีประวัติอันน่าประทับใจเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เหล่าบรรดาเรือทั้งหลายได้กลายเป็นสุสานเรือผีดิบของที่นี่ไปแล้วซึ่งจะมีเรือหนึ่งลำที่โดดเด่นเป็นตะง่าไอ้ยามันยาวกว่า130 ฟุตโดยมีอายุนานนับศตวรรษเลยก็ว่าได้สมัยก่อนเรือลำนี้ทำหน้าที่หลายอย่างทั้งลาดตระเวนช่วยสงครามโลกอะไรทำนองเนี้ยใช้ประกบคู่เรือดำน้ำกับเยอรมันก่อนปลดประจำการแล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้อย่างน่าเศร้าใจ ใครกลัวที่แคบกดข้ามไปเลยก็ได้เนื่องจากว่านักผจญภัยใจใหญ่มุดถ้ำลงไปเพื่อจะสำรวจด้านในมองจากภายนอกก็ดูเหมือนถ้ำธรรมดาธรรมดาแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าหลังจากผ่านช่องแคบมะละกอไปได้แล้วก็ไปเจอกับห้องโถงใต้ดินขนาดแบบโคตรจะใหญ่เรียกได้ว่าอย่างกับหลุดไปอวกาศเนี่ยทำให้นักสำรวจต่างพากันตกตะลึงทึ่งกับสิ่งที่ตัวเองได้เห็นอยู่ข้างหน้ามันเป็นผนังหินเรียบเนียนที่มีความสูงอยู่ที่ราว30 เมตรได้อะมันใหญ่โตจนไฟฉายส่องไปไม่หมดอย่างกับโลกดวงที่2เนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้ได้ไปเจอสุสานเครื่องบินที่จอดเรียงรายหลายสิบลำในสมัยโซเวียตโดยมันถูกซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบเลยเป็นสนามบินที่ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานมีทั้งฮอเครื่องบินอีกหลายชนิดแต่สกิดหลายลำถูกถอดชิ้นส่วนเดาว่าน่าจะเป็นคนละแวกนั้นนั่นแหละบรรยากาศเต็มไปด้วยเรื่องราวความทรงจำบอกผ่านสายลมอันเงียบสงบทุกวันนี้ก็ยังจอดอยู่สภาพนี้เด้อก็ค่อยๆเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาโดยมีพืชพันธุ์ปกคลุมขึ้นมาเรื่อยๆถือเป็นการค้นพบที่ดูน่าตื่นเต้นใช้ได้และถ้าหากใครถูกใจฝากกดไลค์ไว้เด้อในส่วนใครไม่ชมคลิปเก่าก็กดตรงนี้ได้เลยจิ้มจิ้ม